สวัสดีครับ นี่ร้านกระเป๋าหนัง KC ตอนนี้ลุงกำลังจะกลับเอากระเป๋าที่เพิ่งเย็บเสร็จนะฮะกลับเอามาด้านนอก
กลับแล้ว
โหอันนี้สีสวยจัดเลยลุง สีแบบเม็ดมะขามม่วงม่วงเม็ดมะขามแล้วแบบมันเงาสวยเลยลุง เป็นกระเป๋ารุ่น5ช่อง แล้วมีซิปในช่องหนึ่งรวมเป็น
ใช่
6นะ กระเป๋ารุ่น5ซิปนะ5ซิป5ช่อง เป็นกระเป๋าทรงแม่ค้า อ่ะโอเค ผมถ่ายให้ดูอย่างคร่าวๆนะใบนี้เดี๋ยวตอนทำเสร็จแล้วผมถ่ายอีกทีนึง วันนี้ผมเอากระเป๋าไปส่งนะ อันนี้เป็นของพี่เฉลิมธง กับพี่เอกชัยฉัตรเที่ยง อันนี้เป็นการทำให้เอาขนออกให้หมด โดยใช้ความร้อนนะ
ถ้าเป็นหนังแท้มันเผามันก็ไม่หดเห็นปะล่ะถ้าเป็นหนังพลาสติกเนี่ยถ้าไม่ใช่หนังแท้เนี่ยโดนไปมันก็
ใช่ มันก็ไหม้มันจะยุ่ย
เปื่อย ไหม้เลยอันนี้เป็นหนังแท้ ไฟร้อนขนาดไหนมันก็ไม่ไหม้ในหนังแท้
ผมขอไปดูกระเป๋าแป๊บนึงนะลุงนะ
อืม
นี่ จะเสร็จแล้วจริงๆ
เหลืออีกอย่างหนึ่ง
จะเสร็จแล้ว ข้างในซับในก็เสร็จหมดแล้ว ใส่แม่เหล็กแล้วด้วย อันนี้ก็คือใกล้เสร็จแล้วนะ ผม แวะไปถ่ายรูปแป๊บเดียวนะ ใกล้เสร็จแล้ว ปักหมุดยัง
ยังเหลือตัวมัน
ขอหน่อย
ตัวนี้
หาเหล็กรองไง นี่
เอวเขาเท่าไหร่40เหรอ
40 38 40ลุงเอวเท่าไหร่
เอว38พอดีได้
สามารถเลื่อนได้ใช่ไหมอันนี้คือยังไม่เลื่อน
เลื่อนได้
โหอลังการอีกแล้วอันเนี้ย
พอดี พอดีเลื่อนได้ประมาณ4 5 6 7 นิ้ว สวย
หันหน้าหน่อยหันหน้าโชว์หน่อยไปหันหน้ากล้องอ่ะไปหันหน้าไอ้กระเป๋าอ่ะ เปิดฝาเปิดฝา นี่คือมีซิปตรงนี้
นี่
กระเป๋าใบนี้เป็นของคุณต้องเบอร์ดี้นะ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ